ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษของนายสุรชาติสุภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนอุบลวิทยาคม เครือข่ายสถานศึกษาเมืองหนึ่ง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยแปด คน สรุปผลการปฏิบัติงานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนอุบลวิทยาคม พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจการนักเรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร บริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยเป็นผู้มีนวัตกรรมดีเด่นในการขับเคลื่อน นโยบายการสร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมกันทางการศึกษาทุกช่วงวัย ของกระทรวงศึกษาธิการปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ให้บริการสารสนเทศ ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เช่น จัดหาทุนการศึกษา เพื่อมอบให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยเป็นผู้มีนวัตกรรมดีเด่น ในการขับเคลื่อนนโยบายการสร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมกันทางการศึกษาทุกช่วงวัยของกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่นตามมาตรฐานวิชาชีพ ด้านผลงานวิชาการที่เป็นเลิศ จากสมาคมโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษานายสุรชาติสุภักดี ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ในประเด็นท้าทายเรื่อง การเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนของครู สู่คุณภาพผู้เรียนโรงเรียนอุบลวิทยาคม โดยกระบวนการนิเทศภายในโรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียนทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพให้สูงขึ้นโดยมีผลลัพธ์ในการพัฒนาดังนี้ ครูมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ครูได้รับการนิเทศจากผู้บริหาร และนำผลการนิเทศไปพัฒนา ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนรู้ตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด หลักสูตร ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด จากผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลภาคภูมิใจดังนี้ โล่รางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์กรดีเด่นแห่งชาติ โรงเรียนส่งเสริมและพัฒนาการเรียนการสอนสุขศึกษาพละศึกษา นันทนาการ และการกีฬาโรงเรียนดีเด่นแห่งชาติ ระดับประถมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสมาคมสุขศึกษาพลศึกษาและสันทนาการแห่งประเทศไทย รางวัลสถานศึกษาที่มีการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ ด้านระบบนิเทศการศึกษา และด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากสมาคมโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ได้รับคัดเลือกสถานศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตตรวจราชการ รางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเพชรอุบล จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง รางวัลข้าราชการครูดีเด่นตามมาตรฐานวิชาชีพ ด้านการจัดการเรียนรู้ และด้านนวัตกรรมจำนวน สิบเก้า ราย จากสมาคมโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้วยและรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากการแข่งขันว่ายน้ำ The Mall โคราช Swimming Cup สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบห้า อันดับที่หนึ่งของประเทศ การทำคะแนนรายวิชาวิทยาศาสตร์ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม จากการสอบพรีประถมของบัณฑิตแนะแนว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา โดยเข้าร่วมการประชุมสัมมนาโครงการพิเศษต่างๆ และดำเนินงานตามนโยบาย โดยเข้าร่วมเป็นคณะทำงานตามคำสั่ง และได้รับการประกาศเกียรติคุณ ในการขับเคลื่อนนโยบายการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมกันทางการศึกษาทุกช่วงวัย ของกระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนทำให้นโยบายเป็นไปอย่างมีประสิทธิผล ประสิทธิภาพ และคุณภาพ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายสุรชาติสุภักดี ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ซื่อสัตย์สุจริต กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก มีจิตสาธารณะ จิตอาสา มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัย และรักษาวินัยอย่างเสมอมา